Intensive Whitening Revive Night Serum นะคะ เขาเป็นเอนไซม์ที่มาจากแบคทีเรียธรรมชาตินะคะ ที่ชื่อว่า BIO M นะคะ ตัวนี้มาจากการหมักของโคลนทะเลจากเกาะเจจูประเทศเกาหลีค่ะ คือตัวนี้เขาช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำรวมไปถึง หน้าโทรมนอนพักผ่อนไม่เพียงพอผิวแห้งกร้าน รอยสิว รอยดำรอยแดงอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็ช่วยได้ หลังล้างหน้านะคะ หน้าหมาดๆ เนื้อครีมเขาจะเป็นเหมือน water drop แบบนี้นะคะ จะเข้มข้นเลย แล้วก็หน้าหมาดๆปุ๊บก็ทาไปเลยค่ะ ทาไปเลยนี่ แล้วคือต้องบอกว่าเนื้อครีมเขาซึมง่ายมากนะคะ ให้ดู เนี่ย ทาไปแล้วก็คือ ซึมแล้วจ้ะ ผิวเขาจะแบบชุ่มชื้น ฉ่ำวาว สามารถล็อกความชุ่มชื้นนี้ไปได้ถึงเช้าเลยนะคะ